เมื่อวานอ่ากุ้งอบวุ้นเส้น วันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะทุกคนนี่ค่ะ มีกุ้งนะเยอะเลย <laughs> อันนี้คั้นมะนาวนะคะแล้วก็จะมีเครื่อง
ครับมะนาวสดเราคั้นเอา
เครื่องเทศมะนาวสดเลยค่ะนี่ เมนูวันนี้นะต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ นี่ก็จะเตรียม อะไรต่างๆไว้นะ เดี๋ยวลงหม้อแล้ว ถ่ายอีกทีนะคะ
เจาะผ่าเรียบร้อยนะฮะ
อ่า
เราเอาไส้ออกหมดครับเนาะ
นี่กุ้ง
ผ่าหมดแล้วนะ
ผ่าไว้หมด
ไส้ออกหมดเลยนะ เนี่ย ไม่ได้ครับ
สะอาด สะอาดปลอดภัย
ครับครับค่อยมาตัด นี่ก็มีขิงข่าอะไรมะนาวก็ มะนาว
ค่ะ
นะคั้นมะนาวสดๆเลยนะ
ผักก็ผักอ่า ผักที่เราปลูกเองนะ
ครับเดี๋ยวเราจะทำนะนะ
ข่าตะไคร้อะไรทุกอย่างปลูกเองหมด
ครับตอนนี้ก็ ครับเตรียมนี่ต้มต้มก่อนนะ ข่า อย่างนี้เนาะลงไปต้มก่อนเนาะ
อ่าเอาข่าไปต้มก่อน
ข่า ข่ากับตะไคร้นะ
ปรุงเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนนี้ก็คือขาดไม่ได้เนาะเห็ดนะคะ เห็ดนางฟ้าแล้วก็ ผักต่างๆนะคะ ใส่ลงไป นี่ความอร่อยอยู่ที่เห็ดเนี่ย กุ้งไม่เท่าไหร่ <laughs> ต้มยำกุ้งแต่กุ้งไม่เท่าไหร่แต่อร่อยที่เห็ดเนี่ย ตอนนี้ใส่กุ้งแล้วค่ะ นี่ น่ากินมากๆเลย ต้มยำกุ้งนะ แล้วต้องน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยว อ่า อะไรนะ นมหรือว่า อ่า น้ำพริกเผาใส่ทีหลังนะคะ ขั้นตอนใส่น้ำพริกเผานะคะ นี่เริ่มข้นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ น่าทาน แค่นี้ก็ แสนจะอร่อย เติมนมข้นเข้าไป
นมสด
นมสดนะ <laughs> อืม มื้อนี้อร่อย บอกได้เลย อร่อยของจริง น้ำข้นเนี่ย น้ำเจ้มจนเลย นี่ ต่อไปตามด้วยผัก โอ้โห นี่เลยค่ะ อื้อหือ ที่สุดของที่สุด อ่าเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับ
พร้อมรับประทานค่ะ
ครับ
นี่
เนี่ย
ผักล้วนๆนะคะ
นี่ครับ
กุ้งนิดหน่อย ค่ะ อ่าเติมพริก
พริกขี้หนูนะ แล้วก็น้ำมะนาวนะ
ลงไปแล้วก็น้ำมะนาว โอ้โห แซ่บๆ อ้าว เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ กุ้งก็แบบว่าสุกๆเลย <laughs> ที่เด็ดนะต้องมีพริกอ่าพริกแห้ง
พริกแห้งเผา
โรยหน้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่าอันนี้พริกแห้งนะคะ โรยหน้า
พริกแอนไฟ <laughs> นี่
พริกแอนไฟอ่าพริกแห้งพริกย่าง
พริกย่างครับ
เนี่ยที่เด็ดคือหอมความหอมมันจะอยู่
แต่ว่าถ้าถ้าเราเอาเม็ดลงไปมันจะเผ็ดมากเนาะ
อืม
แล้วก็ปุ๊บ